สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำหมูสับทรงเครื่องพริกหวานค่ะเพื่อนๆค่ะ เมนูหน้าหม่ำพี่การก็มีอีกแล้วนะคะ วันนี้ อ่า อันดับแรกพี่การก็หั่น เอ่อแครอทนะคะ
อืม
แครอทนี่เวลาเราหั่นนี่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าเล็กๆนะคะ ซอยละเอียดละเอียดค่ะ อ่า ใช้ประมาณสักห้าสิบกรัมนะคะ เราหั่นเสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะ อ่า ต่อมานะคะก็เป็นมะเขือเทศค่ะ อ่า หั่นเต๋าเล็กๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดออกด้วยค่ะ อ่า จะได้สวยงามนะคะ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูนี้อร่อยมาก เด็กๆก็ทานได้ค่ะ พริกหวานไม่เผ็ดนะคะ เราซอย เอ่อ มะเขือเทศนะคะ เป็นลูกเต๋าสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ สักประมาณห้าสิบกรัม หรือไม่ก็ประมาณครึ่งลูกใหญ่นะคะ หั่นเสร็จสับเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ใส่ถ้วยพักไว้นะคะ ต่อมานะคะ ก็เป็นหอมใหญ่ค่ะ หั่นเต๋าเล็กๆเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณครึ่งลูกก็ห้าสิบกรัมเหมือนกันนะคะ ซอยเล็กๆเราซอยเสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ รสชาติกลมกล่อมแน่ค่ะ วันนี้หนักเครื่อง ได้แล้วค่ะ ครึ่งหัวนะคะ ต่อมานะคะ ก็เป็นต้นหอมค่ะ ต้นหอมนี่พี่การจะใช้เฉพาะใบนะคะ หนึ่งต้นค่ะ เอาขาวๆ ตรงขาวๆพี่การไม่ได้เอานะ ซอยเล็กๆค่ะ หนึ่งต้นก็ประมาณห้าสิบกรัมนะคะ เรากะกะดู แล้วก็ใส่ถ้วยพักไว้นะคะ แล้วเราก็มาเช็ค อุปกรณ์และเครื่องปรุงนะคะ ที่จะทำหมูสับทรงเครื่องของเรานะคะ ว่าครบถ้วนไหมคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ หมูสับพริกหวาน เรียบร้อยแล้ว ที่ขาดไม่ได้ก็คือเจ้าสามเกลอเนี่ยแหละค่ะ เราต้องมีสามเกลอด้วยนะคะ นี่ค่ะ หมูสับนะคะ สามร้อยกรัมค่ะ สดๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นพริกหวานนะคะ อ่า อย่างละเม็ดใหญ่ จะเรียกเป็นลูกหรือเม็ดดีเนี่ย โห ลูกขนาดนี้เนี่ย อ่า แล้วก็ เอ่อ มะเขือเทศนะคะ หั่นเต๋านะคะ ห้าสิบกรัม อ่า แครอทนะคะ ห้าสิบกรัมค่ะ ต้นหอม ห้าสิบกรัม หรือหนึ่งต้นนะคะ ตามด้วยนะคะ หอมใหญ่นะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ ครึ่งหัวค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นเจ้าสามเกลอนะคะ ในสามเกลอก็มีพริกไทยกระเทียมรากผักชีนะคะ รากผักชีก็หนึ่งราก กระเทียมก็สองกลีบนะคะ พริกไทยก็ประมาณ ยี่สิบ เม็ดนะคะ ใส่รวมกันแล้วจัดการโขลกให้ละเอียดเลยค่ะเพื่อนๆ พอเราโขลกพริกแกะเอ่อสามเกลอแหลกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาผสมเอ่อกับตัวหมูของเรานะคะ ขั้นตอนนี้เราต้องคราวนี้ต้องเอาให้ละเอียดนะคะ เวลาคลุกเข้ากับเนื้อหมูก็จะได้เข้ากันค่ะ ละเอียดเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาผสมกับหมูเนื้อแดงสับของเราเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยนะคะ อ่า น้ำมันหอย เอ่อ น้ำมันหอยนะคะ อ่า หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อ่า แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปครึ่งช้อนชาค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ใส่น้ำมันงาสองช้อนโต๊ะด้วยค่ะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศ ที่เราหั่นไว้เมื่อครู่นะคะ แล้วก็หอมใหญ่ ใส่ลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวต้นหอมเราใส่ทีหลัง พอคลุกเคล้าได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ต้นหอมซอยของเราลงไปนะคะ แล้วก็จัดการใส่ต้นหอมซอยของเราลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วเดี๋ยวก็พักไว้สักครู่นะคะ ประมาณ ห้านาที สิบ นาที ช่วงเวลาพักนี่เดี๋ยวพี่การก็จะไปทำพริกหวานก่อนนะคะ คลุกเคล้าได้ที่แล้วก็วางเอาไว้ก่อน พักเอาไว้ก่อน เห็นไหมคะ น่าทานสุดๆ เราก็เอาพริกหวานนะคะ มาแบ่งครึ่งนะคะ หั่นครึ่งเลยค่ะ เราก็ทำเอ่อลองวางดูนะคะ ถ้ามันเอียงด้านไหนเนี่ยนะ เราก็เฉือนออกนิดนึง อ่า แล้วลองตั้งดูนะคะ อ่า เม็ดข้างในเราก็เอาออกนะคะ อันนี้พี่การได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นถ้วยแบบนี้นะคะ พี่การได้ทำเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ทำตัวอย่างให้เพื่อนๆดู พอเสร็จครบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็เอาหมูเนี่ยค่ะ ที่เราทรงเครื่องของเราเนี่ยค่ะ ใส่ไปในพริกหวานนะคะ ใส่ให้แบบจุกๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะของเราหมูเยอะ สีสันสวยงาม พริกก็ไม่เผ็ดนะคะ พริกหวาน เอาทานกับสลัดยังทานได้เลยเนี่ยนะ เดี๋ยวพี่การจะเอาไปอบนะคะ วันนี้ใช้หม้ออบ ของ Smart Home เล็กจิ๋ว เดี๋ยวเราพี่การใส่ให้ครบก่อนนะคะ หม้อขนาดเล็กก็ใส่ได้แค่สามชิ้นเองค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังรอสปอนเซอร์อย่างเดียวเลยนะ ต้องใช้อันเล็กอย่างเดียวเลยนะเนี่ย อ่า ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปวางเรียงในหม้ออบได้เลยค่ะ อ่า หม้อเล็กพี่การก็ได้แค่สามอัน แล้วเราก็ทำการ อบค่ะ อ่า ใส่ใช้หม้ออบนะคะ สมาร์ทโฮมค่ะ เราก็เข้าอบเลยนะคะ ใช้ไฟนะคะ เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ ประมาณนะคะ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็เราก็ค่อยทยอยดู สิบ นาทีก็ทยอยดูที เมื่อสุกแล้วครบแล้ว เดี๋ยวเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราเปิดดูโอเคใช้ได้ หอมกรุ่นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ สีสันสวยงามเลยนะเนี่ย ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ เราปรุงรสเรียบร้อย กลมกล่อมกำลังดี โรยด้วยผักชีนิดหน่อยตกแต่งให้สวยงามนะคะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูสับทรงเครื่องพริกหวานของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ